สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องเรื่องฝ้า เรื่องความไม่กระจ่างใสของผิวนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หางหางว่านจระเข้สดนะคะวันนี้จะพาใช้เจลแบบสดแบบนี้เลยนะคะ ให้เราไปตัดมาแล้วก็ให้เราตัดหัวเขาออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปล้างทำความสะอาดนะคะให้เราล้างเมือกให้ยางเหลืองๆตรงนี้ออกนะคะเดี๋ยวเราจะแพ้ได้นะคะในส่วนของเอ่อยางเหลืองๆตรงนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราไปปอกเอาแต่เจลเอาแต่เจลแต่วุ้นของเขานะคะหลังจากนั้นให้เรา นำไปปั่นนะคะใครมีเครื่องปั่นนำไปปั่นใครไม่มีเครื่องปั่นหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็ใส่ถุงร้อนแล้วก็ขยี้ขยี้นะคะให้เขาละเอียดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้เจลแล้วนะคะ นี่เลยนะคะที่เราปอกก็จะเจลแต่วุ้นของเขาแบบนี้นะคะอันนี้คือในส่วนของคนที่มีเครื่องปั่นนะคะหลังจากนั้นเราไปปั่นแล้วเรามาดูกันตอนปั่นเสร็จนะคะเจลที่เราไปปั่นออกมาแล้วนะคะเราจะได้เจลแบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะคะโดยที่ไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของเจลสดนะคะมันจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของเจลสดนะคะเขาจะดีกว่าเจลสำเร็จรูปนะคะเราจะใช้เจลสดอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือกะดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้นมรสจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวเลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ กะเอาเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใส่ขมิ้นแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครอยู่บ้านเฉยๆทำได้แม้กระทั่งตอนเช้านะคะ สูตรพอกหน้าไม่ตายตัวนะคะ ใครอยากจะใส่อะไรเพิ่มอะไรลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากจะเพิ่มผงตัวไหนลงไปสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ สูตรพอกหน้าไม่ตายตัวนะคะ สูตร ดี ไอ วาย เราอยากใส่อะไรเราใส่ลงไปได้เลยนะคะ ที่เราใส่แล้วเราไม่แพ้นะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าเรามีแปรงเราก็จะได้หนากว่านี้หน่อยนะคะ หรืออยากจะเพิ่มกาแฟลงไปให้เขาข้นกว่านี้ เพิ่มขมิ้นลงไปอีกให้เขาข้นกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ ให้เราทำแบบนี้พอแบบนี้ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ